ดีนะคะ ถ้าเราอยากจะรวยนะคะ เราก็สามารถจะรวยได้นะคะทุกคน แต่ว่ามันมีข้อห้ามนะคะ มี 5 ข้อ ที่ว่าจะทำให้เรา รวยได้นะคะ 5 ข้อนี้ถ้าใครเลิกได้นะคะ รับรองเลยค่ะ มีเงินเข้ากระเป๋าแน่นอนนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ การผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะ สมมุติว่า <coughs> นะคะ เรา จะขายสินค้าตัวหนึ่งนะคะ มีลูกค้านะคะ โทรมาสั่งเรา นะคะ ซื้อสินค้าหน่อยครับ นะคะ ซื้อสินค้าหน่อย แล้วก็ขอวันนี้เลยนะครับคือ1 โหลนะคะสมมติสั่ง เป็นแชมพูนะคะ เป็นชุดนะคะ คนที่ผัดวันประกันพรุ่งนะเขาก็บอกว่าจริงๆมีของนะคะ แต่ว่า เขายังไม่ตื่นไง แต่ลูกค้าโทรมาสั่งเขาเลยบอกว่า ไว้พรุ่งนี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปส่งถึงบ้านเลย พอดีเขาอยู่ใกล้กันนะคะ น้องเขาก็เลยบอกว่าเขาจะเอาไป มีเขาสั่งมาอีกทีนึงใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าพอดีลูกค้ารอนะครับ ถ้างั้นไม่เป็นไรครับผม ยกเลิกก็แล้วกัน เนี่ยก็คือการที่เราผัดวันประกันพรุ่งนะคะทำให้เราเสียผลประโยชน์เสีย รายได้นะคะ โดยแบบเรื่องง่ายๆนะคะทุกคนนะ แต่ข้อที่2นะคะก็คือการตื่นสาย การตื่นสายเนี่ย ก็สำคัญนะทุกคน จริงๆการที่เราได้ตื่นขึ้นมาแต่เช้าเนี่ย เราก็จะได้ ทำอะไรหลายๆอย่าง นะคะ สมมติถ้าเราตื่นเช้าเนี่ย เราก็ได้ออกกำลังกายหนึ่งละ บางคนชอบนั่งสมาธิก็นั่งสมาธิใช่ไหม หรือบางคนชอบ อ่านหนังสือใช่ไหมคะ ตอนเช้านี่ก็จะสมองปลอดโปร่งชอบอ่านหนังสือตอนเช้า แต่ถ้าใครตื่นสายนะคะ เขาก็จะ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา รีบอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน นะคะ ก็ยังไปทำงานสายด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าการที่เราตื่นสายนะคะ จะทำให้เราเสียอะไรบางอย่าง เสียเวลา บางช่วงนะคะของชีวิต ไปนะคะ นี่ก็ เป็นข้อที่2นะคะ ต่อมาข้อที่3ค่ะ ก็คือ ความอาย ทุกคนรู้ไหมคะว่า ความอายเนี่ย จะทำให้เราเสีย อะไรหลายๆอย่าง หมายถึงว่า ถ้าสมมุติเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคะ ถ้าเรา เป็นแม่ค้าออนไลน์ แต่เราไม่กล้าที่จะ มาออกกล้อง ไม่กล้าที่จะมาขายของ แบบออนไลน์ อันนี้ยกตัวอย่างแม่ค้าออฟไลน์นะคะ เมื่อก่อนเป็นแม่ค้าขายตามตลาดนัดนะคะ แต่ถ้าวันหนึ่ง เกิดวิกฤตแบบทุกวันนี้นะคะ โรคระบาด คุณจำเป็นไหมคะที่จะมาขายของบนออนไลน์ นะคะ ต้องมาขายของบนออนไลน์แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณอายนะคะอายที่จะออกกล้อง อายที่จะมาพูดหน้ากล้องนะคะ แล้วคุณจะขายของยังไงอะคะ นะ อันนี้ก็ เป็นอีกข้อหนึ่ง นะคะที่จะทำให้เรา คือ ไม่มีรายได้ตรงจุดที่ว่า ทางออนไลน์ นะคะเพราะฉะนั้นข้อ นี้ก็สำคัญนะคะเรื่องความอายต่อมาข้อที่4ค่ะ ความกลัว ความกลัวก็หมายถึงว่ากลัว ถ้าจะมาออกกล้องแล้วกลัวขายไม่ได้ กลัวขายไม่เป็นกลัวพูดไม่เป็น กลัวกล้อง กลัวเพื่อนว่า กลัวไปหมดนะคะ นั่นเป็น สิ่งที่คุณคิดไปเองนะคะ เมื่อก่อนคุณนกยูงก็เป็นเหมือนกัน กลัวมาก กลัวถึงขนาด หยุดไปเลยนะคะ คือหยุดไปเลยหยุดการแบบออกหน้ากล้องไปเลย แป๊กไปเลยตอนนั้นนะคะ แต่วันหนึ่ง เราไม่มีรายได้ค่ะ เราไม่มีรายได้เข้ามาเลย เราก็เลย เอาก็เอาค่ะ ขายก็ขาย จากความที่ว่า เราไม่มีเงินนะ ครูนกยูงเนี่ยไม่มีเงิน แม้ที่จะ เช่าห้องด้วยซ้ำไปนะตอนนั้น ไม่มีเงินที่จะกินข้าวด้วยซ้ำก็เลยออกหน้ากล้องครั้งแรก นะคะ แต่ การออกหน้ากล้องครั้งแรกของครูนกยูงนะ ครูนกยูงก็ไปเรียนนะคะ ก็ได้เข้าไปเรียนนะคะกับ โค้ชโอปป้าอีสานนะคะ เป็นโค้ชเป็นครูคนแรกเลยที่สอนให้ ครูนกยูง ออกมาไลฟ์สดออกมาหน้ากล้อง ครูนกยูงก็เลยเริ่มออกมาทำ เริ่มออกมา วันแรก มันจะมีเวิร์กช็อปนะทำ15 วัน ครูนกยูงทำนะวันแรกวันที่2วันที่3วันที่4วันที่5หยุด หยุดเพราะอะไร หยุด เพราะเสียงรอบข้าง เขาบอกว่า อย่าไปทำเลย แก่แล้ว นั่นเป็นเสียง ในหัวของคนอื่น นะไม่ใช่ของเรา เราออกมาขายของเงินเป็นของใครคะเงินเป็นของเรา นะคะเพราะฉะนั้นเสียงรอบข้างของเรา ไม่ได้มีผลอะไรกับเราเลยนะคะเพราะฉะนั้น ตอนนั้นคุณนกยูงก็ยังไม่เข้าใจนะ ก็เลยโค้ชก็เลยถาม ก็เลยเล่าให้ฟัง นะ ก็เลยบอกว่า โค้ชก็เลยบอกว่าถ้ายังสนใจคนรอบข้าง คุณก็อยู่ที่เดิม ไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่ที่เดิมแล้วก็ไม่ต้องเรียน วันนั้น เก็ตเลย หลังจากวันนั้น ครูนกยูงก็ออกมาออกมาออกมา จนทุกวันนี้นะคะ นั่นคือความกลัว ความกลัวของเราเนี่ยเราคิดไปเอง เราคิดไปเองว่าคนอื่นจะ ว่าเราไหมอะไรยังไง นะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะในเรื่องของความคิดนะคะ ส่วนข้อที่5นะคะการไม่มั่นใจความกลัวนี่แหละจะทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราไปฟังเสียงคนอื่น มากเกินไปนะ ไม่ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ว่าตัวเองทำได้ ตัวเองสุดยอดจะตาย เก่ง ลองถามตัวเองสิคะว่า ตัวเองทำได้ไหม ไม่ต้องไปฟังหรอกค่ะเสียงรอบข้าง ซึ่งทำให้เรากลัว เพราะว่าเราคิดไปเอง แถมทำให้เราไม่มั่นใจอีก นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ5ข้อนี้นะคะ ถ้า ใครนะคะ คิดว่า เลิกได้นะคะกดคอมเมนต์มาให้ครูนกยูงเลยค่ะ